สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับกับเล็ก เกษตรหลังบ้านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่จะมาแบ่งปันความรู้นะครับ ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ เกี่ยวกับการทำแหนะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่หกนะครับ ก็คือตอน ทำหูผูกเพาแหนะครับ หรือแห่งแหภาษาอีสานนั่นเองนะครับ วิธีทำแบบไหนนะครับ ทำอย่างไรนะครับ ก็ไปรับชมกันเลยครับผม ครับผม วิธีการ ผูก วิธีการผูกหู สำหรับการผูกเพาแหนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้อง เว้นระยะห่างจากจากแขสุดท้ายนะครับ มาสองตานะครับหนึ่งสองนะครับ ครับ ก็คือเอาตาที่สองเลยนะครับ เดี๋ยวคนจะเอาตาที่สามที่สี่ก็ได้นะครับ แล้วแต่แต่ทีนี้ของผมเองเนี่ย ผมจะเอาตาที่สองนะครับ นะครับเราก็ มาทำกันเลยครับผมว่าทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง เตรียมนะครับเนี่ย ชุนสันแห แล้วก็ กรรไกรตัดเชือกนะครับกรรไกรตัดเชือก ไฟแช็กนะครับไว้จุด ไว้ลนหูหัวเชือกนะครับ แล้วก็เมจิกนะครับเอาไว้ mark เอาไว้ mark เพื่อเราจะได้หาตำแหน่งผูกเพาได้ง่ายขึ้นนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้อง แบ่งระยะห่าง ของ แหก่อนนะครับ ว่าเราจะเอากี่ตานะครับ จะเอากี่ตา แต่ของผมเนี่ยมาได้เจ็ดตานะครับ ผมก็จะนับอย่างนี้เลยครับ ก็จะนับอย่างนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ตานี้นะครับ เนี่ย พอได้ตานี้ปั๊บใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ เอาปลายเชือกนะครับ นะครับ สอด สอดมาแบบนี้นะครับ สอดมา แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เราก็ผูกเลยครับ ผูกเหมือนเราที่ผูกแหนะครับ นี่ครับ ผูก เหมือนที่เราเรียกเหมือนที่เราผูกมัด ตาแหนั่นนะครับ ดึงให้แน่นครับ เสร็จแล้ว เราก็ เราก็จะโค้งเชือกมานะครับ อันนี้นะครับ เนี่ย เราก็จะสอดเชือกนะครับ สอดเชือกมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับสอดเชือก มาอย่างนี้ นะครับเสร็จแล้ว เราก็จะ นี่นะครับ นี่นะครับดึงให้ตึงนะครับ นี่ครับดึงให้ตึงเสร็จแล้วก็ แล้วก็ โค้งมัดเชือกนะครับ อ้อมอ้อมหลังเชือกสองเส้นสองเส้นนะครับ แล้วก็สอดไป นะครับ แล้วก็มัดอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ นี่แล้วก็เสร็จแล้ว เราก็พัน พันเชือกมารอบหนึ่งเสร็จแล้วก็ ลอดขึ้นไปข้างบนนะครับ ขึ้นมานี่ปั๊บเนี่ยให้มันเป็นตัวตัว วี ครับ เนี่ย ให้มันเป็นตัว วี อย่างเงี้ย นี่ครับเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ดึงให้ตึงนะครับแล้วก็ หนีบไว้นะครับแล้วก็ มัดนะครับ มัดก็สอด หลังสองเชือกแล้วก็มาสอดกลางเส้นเชือกเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ ดึงให้แน่น นะครับแค่นี้ครับ เนี่ยแค่นี้มันก็จะเป็นนี่ครับ ก็จะเป็น หูผูกเพานะครับ นะครับเสร็จแล้วก็ตัด แล้วก็ตัดเชือกนะครับ ตัดเชือกส่วนเกินออกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เอาไฟแช็กลนหน่อยครับเก็บปมเชือก นี่นะครับ สองข้าง แล้วก็เก็บให้ดีนะครับแล้วก็ มีจีครับมาร์กไว้เลย เพื่อ เวลาเรา เอาเพลาขึ้นไปมัดเนี่ยเราก็จะได้รู้ตำแหน่งมันครับ ได้ชัดเจนขึ้น เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ นะครับนี่คือวิธีการ ทำหูผูกเพลาแหนะครับหรือหรือว่าแห่งแหนั่นเอง นะครับผมถ้า ถ้าชอบคลิปนี้นะครับหรือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ให้เพื่อนนะครับกดไลค์นะครับแล้วก็ กดแชร์ได้นะครับคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ติดตาม ในช่อง YouTube ของเล็กเกษตรหลังบ้านนะครับเพื่อนๆก็สามารถ เข้าไปกดติดตามได้นะครับผมก็คลิปนี้ ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับผมเอาไว้โอกาสหน้า จะเป็นตอนอะไร ก็จะค่อยมา ติดตามกันดูกันใหม่นะครับผมต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ